ส่วนทางด้านจังหวัดยโสธรนะคะนายชันชัยสอนศรีวิชัยค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะคะเพิ่นเป็นประธานในพิธีรับมอบหมวกนิรภัยภายใต้โครงการ หกสิบ ปีไทยฮอนด้าขับขี่ปลอดภัยเพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืนนะคะโดยการมอบเทื่อนี้นะคะก็มอบโดยทางบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดซึ่งได้มีการส่งมอบหมวกนิรภัยจำนวนห้าร้อยหกสิบใบให้กับหน่วยงานภาครัฐและสถานศึกษาในจังหวัดยโสธรโดยมีนายชาญทัดประทุมผู้จัดการทั่วไปสายงานการขายและการตลาดนะคะบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดและคณะเป็นตัวแทนในการมอบโดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองนะคะเพิ่นก็ได้มีการกล่าวชื่นชมและขอบคุณทางบริษัทและหลานผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ฮอนด้าที่ได้ใช้โอกาสครบรอบ หกสิบ หกสิบ ปีนี่เองค่ะในการสร้างคุณค่าให้กับสังคมโดยเฉพาะการส่งเสริมวัฒนธรรมเรื่องของการสวมหมวกนิรภัยในกลุ่มเด็กเยาวชนถือว่าเป็นรากฐานสำคัญของอนาคตของประเทศนั่นเองโดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพิ่นก็ย้ำอีกค่ะว่าทางจังหวัดยโสธรพร้อมนะคะที่จะร่วมมือและรณรงค์อย่างจริงจังและเดินหน้าวาระจังหวัดสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคุ้มเข้มเจ้าหน้าที่รัฐเป็นแบบอย่างเพื่อสร้างวัฒนธรรมการสวมหมวกนิรภัยให้กับเด็กเยาวชนและประชาชนให้เกิดขึ้นอย่างรูปธรรมและก็เชื่อมั่นค่ะว่าความร่วมมือจากทุกภาคส่วนจะซอยลดการสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนและสร้างความปลอดภัยให้กับสังคมไทยของเฮาได้อย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ